สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม กับการทำหัวสิงโตขนาดเล็ก แบบง่ายๆ พอเราวาดและลงสีเสร็จเนี่ยน้องๆบางคนอาจจะหาอุปกรณ์ตกแต่งอื่นๆมาเสริมเพิ่มความสวยงามก็ได้นะครับผม ในตอนนี้ตอนที่ 18 นะครับ เราจะมาทำการเคลือบเงานะครับ เคลือบเงาลงบนหัวนะครับ เพื่อ ให้หัวมีความเงางามสดใส แล้วก็ป้องกันสีหลุดลอกนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการเคลือบเงาก็คือหาง่ายที่สุดก็คือ เขาเรียกว่าสเปรย์เคลือบเงานะครับ หรือเรียกว่าแลกเกอร์สเปรย์นะครับ หาซื้อได้ตามร้านทั่วๆไปนะครับผม แลกเกอร์สเปรย์นี่จะมีลักษณะใสนะครับ พ่นเพื่อเคลือบเงาหัวให้เกิดความเงางามนะครับ นะฮะพ่นทั้งปากทั้งหูนะครับน้องๆ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าออกมาจะเป็นยังไงครับ ข้อแนะนำสำหรับการพ่นแลกเกอร์สเปรย์นะครับ ควรเขย่ากระป๋อง ให้ นานๆหน่อยนะครับ เพื่อ แลกเกอร์สเปรย์จะไม่นอนก้นนะครับ สำหรับการพ่นนะครับให้พ่นห่าง จากหัวสิงโตสักประมาณฟุตหนึ่งกำลังดีนะครับ เพื่อไม่ให้ แลกเกอร์มันไหลเยิ้มนะครับทำให้สีมันอาจจะ เยิ้มตามไปด้วยนะครับผม เราจะเอา กาวนะครับทาตรงนี้นะฮะ หรือจะใช้ปืนกาวก็ได้นะครับปืนกาวนะครับ ปืนกาว นะฮะ ยิงตรงนี้นะครับยิงตรงนี้นะครับเราใช้ผ้าเนี่ยนะครับ ปิดลงไปนะครับ
Okay.
เมื่อเรากะขนาดของผ้าที่จะใช้แปะเป็นเปลือกตาได้ขนาดตามที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็ตัดออกมาเป็นชิ้นเลยนะครับผมจะได้แปะลงไปง่ายๆนะครับ ตามนะครับ สวัสดีครับ
Alright, alright, alright.